โอเค สวัสดีฮะ วันนี้มาพิเศษอีกแล้ว พอดีผมด้านสงสัยว่าพวก Trap Mine เนี่ย มันจะ activate ใน Animation หรือเปล่า มา test กันดีกว่า
Well, well.
มาแล้วเหยื่อของเรา
Didn't think anyone was left.
เฮ้ย เดี๋ยวรู้เลยว่า
You must be
โอเค แสดงว่าใช้ได้ ทีนี้มาดูกันว่าถ้าใช้หลาย ๆ อันเนี่ย มันจะมีกระตุกบ้างไหม ประมาณนี้ไหมวะ เออชึบ ตึ๊บมาจาก ตรงนี้ โอเค อันนี้โดน2อันไปเลย อันนี้1อัน มาดูกันว่าขนาดนี้แล้ว มันจะยังอยู่รอดได้หรือไม่ โอเค โอ้เชื่อ อ้าว โอเค มาอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้แหละ ยังอยู่ได้ไหมกูอยากรู้ แล้วก็มีตรงนี้อีกทีหนึ่งด้วยความอยากรู้ว่ามัน จะยังคงอยู่ได้หรือไม่ มึงโดนขนาดนี้ต้องมี ล้มกันบ้างอะ โอเค มาเลย
Well, well.
บากเขาให้ ไงล่ะ
Didn't think anyone was left.
มา อีก damage หนึ่งเร็ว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 รีบมาเร็ว โอ้ โอ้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  เป็นไงล่ะไม่เป็นไรเลย โอเค ถือว่ามัน activate mine แล้วกัน แต่ว่าไม่สามารถฆ่าได้ เลือดมันเยอะไปไหนมาดูซิ ตรงท่อนนี้จะได้ไหมไอ้พวก Dimitris เนี่ย นี่วาง ให้เต็มพื้นที่ไปเลย จำได้ว่าเดี๋ยวมันต้องมาหาเรา ถูกไหม
Looking for Rose?
ไม่เป็นไรเลย โอเค
I must get a hold of myself.